เคยมีอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างหรือบริเวณเอวบริเวณนี้กันบ้างไหมครับปวดลึกๆนะใช้นิ้วกดลงไปจะรู้สึกปวดแล้วก็ร้าวลงไปที่บริเวณสะโพกวิธีเช็คค่าแรกแบบง่ายๆเนาะเราใช้มือคลำเลยครับคลำเสร็จแล้วเราลองกดเข้าไปนะฮะกดเข้าไปเปรียบเทียบสองข้างซิว่าข้างไหนมันปวดมากกว่ากันนะครับถ้าอีกข้างนึงกดแล้วก็เหมือนเจ็บกดธรรมดาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอีกข้างนึงปวดมากเลยแล้วมีอาการปวดร้าวร่วมด้วยเราจะ confirm ครับเราจะ confirm โดยการเอียงตัวไปด้านตรงข้ามแล้วก็กดลงไปเราก็จะใช้ massage ball ลงไปนวดที่บริเวณกล้ามเนื้อทางด้านหลังตรงนี้แหละก็อาจจะเป็นนอนทับตัวนี้เลยฮะ วางลงไปอาจจะเป็นลูกเทนนิสก็ได้นะครับวางลงไปข้างกระดูกสันหลังเนี่ย ไม่วางตรงกระดูกสันหลังนะครับวางทางด้านข้าง นะแล้วเราก็นอนทับไปตรงๆนะฮะแล้วก็เหยียดขาข้างที่มีอาการปวด อาจจะคลึงขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมฮะผมจะขยับตัวขึ้นลงเคยมีอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างหรือบริเวณเอวบริเวณนี้กันบ้างไหมครับปวดลึกๆนะใช้นิ้วกดลงไปจะรู้สึกปวดแล้วก็ร้าวลงไปที่บริเวณสะโพกใครมีอาการแบบนี้เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการแก้อาการปวดแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันที่บ้านกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับคือปวดหลังส่วนล่างก็คือแค่ช่วงนี้นิยามของเขาคือแค่ใต้นี้นะใต้ซี่โครงนะถ้าใครปวดขึ้นมาตรงนี้อันนี้คือ mid thoracic นะครับ mid back เนาะก็คือตรงกลางอันนี้ไม่เกี่ยวนะเอาแค่หลังล่างเนี่ยแหละลงมาจนถึงก้นนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นสะโพกสองข้างก็ได้นะครับอาการพวกนี้จะเกิดได้หลายโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นหนึ่งกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านข้างนะครับตัวเอ็นที่อยู่ข้อต่อสันหลังนะอาจจะฉีกขาดนี้ก็ได้หรือกล้ามเนื้อชั้นลึกๆที่อยู่ใกล้ๆกระดูกสันหลังหรือแม้กระทั่งตัวหมอนรองกระดูกครับหมอนรองกระดูกสันหลังอาจจะเริ่มฉีกขาดก็ทำให้เกิดการอักเสบอาจจะมีการปวดได้ที่เหลือก็จะเป็นกล้ามเนื้อทั่วๆไปเลยหรืออาจจะเป็นภาวะอื่นเช่นนะฮะมะเร็งก็ได้หรือเป็นอาการปวดจากอวัยวะภายในของช่องท้องทำให้ปวดร้าวออกมาซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราอยากรู้จะต้องตรวจนะครับที่ผมจะสอนมานี้คือจัดการอาการของพวกกล้ามเนื้อครับโครงสร้างข้างๆหรืออาจจะมีเอ็นบางส่วนหรือแค่หมอนรองกระดูกโอเคเนาะเราจะมาดูกันว่าเราจะเช็คกันยังไงผมจะให้วิธีเช็คสัก 1-2 อย่างนะวิธีเช็คค่าแรกแบบง่ายๆเนาะเราใช้มือคลำเลยครับเราจะคลำหาจุดที่เรามีอาการปวดนะสมมุติว่าเราปวดหลังเราต้องรู้ก่อนว่าอาการปวดหลังที่ว่าเนี่ยมันปวดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนาะเพราะว่าถ้ามันปวดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าโครงสร้างเป็นด้านไหนนะอาจจะเป็นข้างซ้ายข้างซ้ายก็จะเป็นกล้ามเนื้อฝั่งซ้ายถ้าเป็นข้างขวาก็เป็นกล้ามเนื้อฝั่งขวาเนาะอาจจะคลำไปก่อนนะครับคลำเสร็จแล้วเราลองกดเข้าไปนะฮะกดเข้าไปเปรียบเทียบสองข้างซิว่าข้างไหนมันปวดมากกว่ากันนะครับถ้าอีกข้างนึงกดแล้วก็เหมือนเจ็บกดธรรมดาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอีกข้างนึงปวดมากเลยแล้วมีอาการปวดร้าวร่วมด้วยเราจะ confirm ครับเราจะ confirm โดยการเอียงตัวไปด้านตรงข้ามแล้วก็กดลงไปนะมันจะตึงมากขึ้นและปวดมากขึ้นเอียงอีกข้างนึงเหมือนกันเลยกดอ่ะไม่ต่างกันอันนี้กดแล้วไม่เจ็บก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่กล้ามเนื้อฝั่งขวาหรืออีกอันนึงครับให้เราลองก้มตัวลงแตะพื้นในลักษณะนี้ นะครับถ้าเราก้มตัวแตะพื้นแล้วมีอาการตึงปวดแสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่บริเวณโครงสร้างของหลังแล้วนะครับดังนั้นใครที่มีปัญหาพวกนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการจัดการกันเนาะผมมี massage ball เนาะเดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ massage ball เราก็จะใช้ massage ball ลงไปนวดที่บริเวณกล้ามเนื้อทางด้านหลังตรงนี้แหละก็อาจจะเป็นนอนทับตัวนี้เลยฮะ วางลงไปอาจจะเป็นลูกเทนนิสก็ได้นะครับวางลงไปข้างกระดูกสันหลังเนี่ย ไม่วางตรงกระดูกสันหลังนะครับวางทางด้านข้าง นะแล้วเราก็นอนทับไปตรงๆนะฮะแล้วก็เหยียดขาข้างที่มีอาการปวด อาจจะคลึงขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมฮะผมจะขยับตัวขึ้นลง ดูออกไหม ขึ้นลงอย่างนี้มันก็จะกลึงเป็นในรูปแบบนี้นะครับก็จะคลึงเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้เนาะนี่อันที่หนึ่งนะอันที่สองครับเราจะคลึงทางด้านข้างแล้วก็เข้าออกในออกนอกในลักษณะนี้ โอเคไหมครับแบบนี้ อย่างนี้ได้นะครับหรือจะชันเข่าเข้าในออกนอกอย่างนี้ก็ได้จะโดนมากแล้วก็จะปวดจี๊ดร้าวลงขามากเลย นะโอเคพอได้ไหมแบบนี้ นะครับขึ้นลงได้นะครับในออกนอก ได้นะครับ ห้ามโดนกระดูกสันหลังนะห้ามโดนตัวกระดูกสันหลังตรงๆให้ไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ อยู่ข้างๆข้างๆแค่นี้โอเคเนาะต่อมาไม่ต้องใช้ถ้าใครไม่ชอบนวดนะใช้การยืดกล้ามเนื้อแทนนะครับอ่ะดูนะครับกอดเข่าชิดอกยืดกล้ามเนื้อเนาะทางด้านหน้าขา ตรงนี้ มาด้านหลัง นะสะโพกทางด้านหลังแล้วก็ขาด้านบน ผ่อนแบบนี้นะครับอันนี้เฉพาะคนที่มีปัญหาด้านกล้ามเนื้ออย่างเดียวเลยนะ ในเฟสแรกจะเน้นยืดกล้ามเนื้อกับนวดคลายกล้ามเนื้อนะครับมีท่าที่1นะครับ อ่ะต่อไปท่าที่2ครับเราทะแยงมาด้านตรงข้ามในลักษณะนี้ครับ เมื่อกี้เรากอดเข่าเข้าหาหัวไหล่ด้านเดียวกันเห็นไหมฮะโอเคต่อไปท่าที่2เราจะกอดมาด้านตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับค้างไว้นับ1ถึง23เซต5เซตก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเคผ่อนกลับมาประมาณนี้ กอดทะแยงไปทางด้านข้างแบบนี้ โอเคไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเวลาทำเนาะแล้วทำสองข้างก็จะได้ผลดีกว่าทำข้างเดียว นะครับพอดีไมค์มันขึ้นมาดันคอดึงลงชัดอยู่ใช่ไหมเสียงได้อยู่นะโอเคกลับมานะครับเปลี่ยนข้างต่อมาด้านเดิมผมเอาด้านเดียวเนี่ยนะฮะ เราจะทำด้านเดียวก็คือบิดทั้งด้านข้างในลักษณะนี้ แบบนี้ มันชิดผนังไปผมขออนุญาตเปลี่ยนข้างนี้สมมุติผมปวดข้างนี้นะ ก็จะลงไปในลักษณะนี้ปวดแล้วก็ยืดทางด้านข้างเมื่อกี้เสียงหลังลั่นเลยนะโอเคค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อนกลับมาเหมือนกันนะฮะก็จะได้ที่บริเวณเอวบริเวณสะโพกเนี่ยยืดกล้ามเนื้อได้หมดเลยนะครับ พอได้เนาะ แบบนี้เราทำ3 ถึง 5 เซตเช้าเย็นเท่านั้นนะครับอาการก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ทำลองทำดูเนาะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะดีขึ้นต่างจากเดิมค่อนข้างมากต่อมา สมมุติคนที่มีอาการปวดที่บริเวณสะโพกเพิ่มท่านี้เข้าไปด้วยเนาะแล้วกอดเข่าใต้ข้อพับหรือจับที่หน้าขาหน้าแข้งอย่างนี้ก็ได้ กอดเข้าหาตัวเองค้างไว้นับ1ถึง20ให้รู้สึกเหมือนเดิมนะประเมินนะครับ ก่อนทำอาการเป็นยังไงระหว่างทำต้องไม่ปวดแล้วก็หลังทำต้องเบาขึ้นเนาะ ไม่ใช่ยิ่งทำยิ่งเจ็บยิ่งดีไม่ใช่นะครับทำแค่รู้สึกตึงๆก็พอ นะครับ ค้างนับ1ถึง20แล้วก็ผ่อนโอเคนะครับต่อมาสุดท้ายกอดเข่าชิดอกอย่างนี้สองขาแบบนี้ กอดเข้าไปเลยค้างนับ1ถึง20แล้วผ่อนแต่ถ้าใครที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแนะนำว่าเลี่ยงท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าจะทำให้มีอาการปวดได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงแค่ ตัว กล้ามเนื้อเฉยๆหรือเป็นพวกหมอนรองกระดูก ฉีกแรกๆนี่อาจจะทำได้เบาๆอยู่ นะครับให้สังเกตอย่างที่บอกเวลาทำแล้วอาการแย่ลงแล้วเลิกทำนะครับแต่ถ้าทำแล้วดีขึ้นก็ สามารถทำได้นะครับทำได้ทุกท่าเลยแต่ต้องเช็คตัวเองโอเคต่อมา อีกสักท่าหนึ่งนะครับ ดันตัวแอนหลังขึ้น ในลักษณะนี้ แรกๆอาจจะแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ ตั้งศอกก่อน นะถ้ามันเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าดีขึ้นเราค่อยเพิ่มแรงตึงขึ้นมากขึ้นเนาะก็ค้างนับ1ถึง20แล้วก็ผ่อนทำสัก3เซตเอาเท่านี้ก่อนช่วงแรกๆนะครับหลังตรงหลังช่วงเอวติดเตียงนะช่วงเอวติดเตียง ไม่ยกลอยขึ้นมาในลักษณะนี้ให้เอวติดเตียงไปแล้วก็ ต่อมาถ้ามันเริ่มง่ายขึ้นก็ดันขึ้นสุดนะครับเหมือนเดิมเอวสะโพกติดเตียงนะครับไม่ลอยขึ้นมาในลักษณะนี้เนาะ โอเคนะครับ นี่จะเป็นวิธีการลดอาการปวดของกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังนะครับแล้วก็โครงสร้างที่บริเวณหลังบางส่วนด้วยเนาะทีนี้ ก็จะมีคนที่ทำไปแล้วหรืออาการดีขึ้นมากแล้วอาการปวดอาจจะอยู่ที่ประมาณเต็ม10เต็ม10จะอยู่ประมาณสัก 2-3 อย่างนี้ มันก็จะมีอาการปวดเวลาที่เราใช้งานดังนั้น เราจะต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปด้วยนะครับทีนี้เราจะออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงท่าไหนบ้าง มาดูท่าที่เราจะทำนะครับให้เราง่ายๆเลยเป็น bridging ธรรมดาแบบนี้นะครับนอนชันเข่าขึ้น สองข้างในลักษณะนี้แล้วก็ยกก้น ค้าง นับ1 2 3 4 5แล้ววางลง แค่นี้ครับเอาใหม่ ทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับ 3-5 เซตเหมือนกัน ลงอย่างนี้ขึ้น แค่นี้ แล้วก็ลงแค่นี้ได้ไหมครับง่ายๆแล้วก็ผ่อนแค่นี้นะครับต่อไปท่าที่2เอาแบบง่ายๆหลายๆท่าเนาะก็จะเป็น plank ทำไงทำงี้ครับ ฮึบ ขึ้นมาในลักษณะนี้อยู่แบบนี้เลยเกร็งหน้าท้องเกร็งหลังให้ตัวตรงๆนะครับ แบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็น elbow plank เนาะก็คือใช้ศอกนะ plank ระดับศอกเนาะเกร็งตัวแกนกลางลำตัวนะครับ ต่อมาอาจจะเป็น full plank ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับเหมือนยืดพื้นเลย อย่างนี้เกร็งให้ได้สัก20วินาที 3-5 เซตอย่างนี้ พอได้ไหม แล้วก็พักก่อน ใหม่อึ๊บ ผมก็น่าจะต้องไปแพลงบ้างนะ <laughs> โอเคไหมพอได้ไหมนะครับแบบนี้จริงมีหลายท่ามากเดี๋ยวไว้สอนเป็น core stabilize อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็เป็นท่าที่ใช้ในการ core stabilize แหละนะครับดังนั้นใครที่มีอาการปวดหลังเนาะแนะนำเลยช่วงแรกๆก็เน้นการยืดการนวดคลายกล้ามเนื้อพอมันเริ่มดีขึ้นเราก็ค่อยแบบมาเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพื่อจะได้ให้มันหายไปโอเคไหมครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.